ครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ มาวันนี้ก็ กลับมานะใช้ตังค์ใช้เงิน M กันบ้างนะครับผมนะ option นะครับผม option ชุดเกราะนะก็จะเป็นวันนี้เอาไทมา off นะก็ หามาได้น้อยนะไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือว่าจะได้ off อะไรบ้างนะครับผมนะโอเคมีงบมา สิบ เอ็ม นะแต่ถ้าเหลือจากการ off เนี่ยหรือว่ามันแตกหมดเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอา กระเป๋าเนี่ยไป หา drop สามละกันนะโอเคมา เดี๋ยวขออนุญาตเอา ของไป เอาไทที่ใช้งานเนี่ย เอาไปไว้ในคลังก่อนเพราะว่าเดี๋ยว มันรวมกันผมกลัวมันจะ ผมกลัวมันจะไป off หรือเปล่าถ้าบวกแล้วมันจะ off ไม่ได้ปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมั่ว โอเค มา ไปมีสล็อตเป็นไทลู ผมก็ทำคอนเทนต์นี้บ่อยนะแต่เคยได้ Dex สามประมาณสองครั้งมั้ง อ่าน่าจะประมาณ สองครั้งอันนี้ขาดอะไรต้องใช้อีลูด้วยเหรออ๋อผมว่าอ้าวมันใช้มันใช้เงินอย่างเดียวไม่ได้เหรอ ใช่ไหมมันใช้อะไรบ้างอ่ะแป๊บนึงผมอ่านก่อน เอามันไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียวเหรอ ผมไม่ได้มา ออฟนานเลยอ่ะ อ้าวคืออะไรอ่ะ ใช้อีลูด้วยเหรอ มันต้องใช้อีลูด้วยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่า เออผมจำไม่ได้ว่าอะไรมันต้องใช้เอ้ยเจาะรูหรือเปล่าใช้อีลูอ่ะ มันเจาะรูหรือเปล่าใช้อีรูอ่ะผมไม่แน่ใจเอ้ยผมก็กดถูกนะ ไทรู เนี่ยไทรู อ๋อเอามาทีละตัว ใช่ไหมมันต้องมันต้องใช้ทีละตัวเหรอ โอ้ยยากเลยยากเลย อ่าโอเคโอเคมันห้ามพกมันห้ามพกหลายตัวใช่ไหมต้องมาออฟทีละตัวเนาะ โอเคโอเคเข้าใจละ มึนมึน อ่ะมา ไหนไหนอยู่ไหน เอ้า มันต้องใส่เหรอ อ๋อ คือผมพกไว้อันหนึ่งแล้วก็ใส่อยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ได้ชัวร์อันนี้ได้ชัวร์ชัวร์แล้วอันนี้ชัวร์แล้ว อ่าเมื่อกี้มีสองชิ้นไงถือตัวหนึ่งใส่ตัวหนึ่ง โอ้โหทีละสี่แสน โอ้โหอันแรกก็แตกเลย และคือ ที่ผมพกมาเนี่ยมัน สองกัมผมได้แค่เท่าไหร่เจ็ดตัวเองนะ สองกัมผมได้แค่เจ็ดตัวเองนะแล้วคือโอกาสแตกมันง่ายเลยเหรอทำไมมันแตกง่ายจัง เอาละ นี่เอจิหนึ่งไม่เอานะถ้า status หนึ่งนี่ผม ผมโละทิ้งไปเลยแล้วกันถ้าเป็น status หนึ่งนะ อ่าผมมาหาแค่สามเท่านั้น โอ้โห ผมว่าน่าจะได้ไปทำอีกคอนเทนต์หนึ่งอะ <laughs> ผมว่าน่าจะได้ไปลุยอีกคอนเทนต์หนึ่งแหละ เออ แหกไปสองแล้วเหลืออีกห้าตัว มา ไทยอยู่ไหนไทยไทยไทย ไป โอ้โห เปอร์เซ็นต์ของ status สามผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่แต่ว่า สิบ เอ็ม มันก็น่าจะมาสักสักหนึ่งอะแต่ไม่ก็ไม่รู้ว่าตรงสายแล้วหรือเปล่าด้วย อืม แบบ สิบ เอ็ม น่าจะมี status สามติดมันหนึ่งอะเท่าที่ผมเคยแบบ off off มาหลายๆครั้งนะ โอ้โหแตกแต่ส่วนใหญ่มันจะแตกนะ เออเปอร์เซ็นต์แตกเท่าไหร่ทำไมมัน แตกง่ายจังอะคือแตกไป คือติดพอๆกับแตกเลยอะ แทบไม่ได้ลุ้นเลยอะเสียตัวฟรีคิดสภาพว่าใครที่ใช้พวกเสื้อเทพนี่โอ้โหร้องเลยนะ ใครเอาเสื้อเทพมา off นี่ร้องเลยนะ <laughs> ใครที่เอาเสื้อไอฮาโลวีนเนี่ยมา off อ่ะโอ้โหตัวเราเป็นพันน่ะ อันนี้ผมแค่แบบตัวเราไม่กี่ร้อยเคผมยังร้องเลยอ่ะมันแตกรัวเลยอ่ะ เออเดินมาไว้ที่ผมมาไม่ต้องเดินอ่าโอเคได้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  ได้ได้อ่ะเดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนเดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนแต่มันจะหมดแล้วนะ <laughs> มีคนอาสาบอกว่ามาเดลไว้จะได้ไม่ต้องเดิน <laughs> เออ นี่ไงเด็กหนึ่งเออเด็กหนึ่ง เด็กหนึ่งเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน เด็กหนึ่งได้เด็กหนึ่งเด็กหนึ่งโอเคอยู่เอาไปบวกเล่นได้เด็กหนึ่ง ให้มันแต่มันเหลือสองตัวแล้วอ่ะ อ่ะ อ่ะฝากเด็กหนึ่ง อ่ะผมโยนไม่ได้วะ อ่ะไปนี่ฝากเด็กหนึ่ง อ่ะ อ่าเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มีทีมงานมาเฉยอยู่ดีก็มีทีมงานมาผม <laughs> อ่ามา Status สามไปเลยละกันโอ้โหหนึ่งไม่เห็นสองกับสามเลยนะน่าจะออกยากอยู่ ใช้เงินในการสุ่มก็ทีละสี่แสนเลยนะโอ้ค่อนข้างที่จะ นี่ไงโอ้โหแล้วทำไมเป็น strength เฮ้ย strength เอาไปทำอะไรอ่ะ strength นี่เอาไว้สำหรับ hunter ที่ใช้ Soul Link ได้ปะ strength เอาไว้สำหรับ hunter ที่ใช้ Soul Link ได้ปะโอ้โหแต่ถ้าน่ามันน่าจะเป็นพวก INT สาม Dex สาม AGI สามไปเลยนะ status สามออกยากนะเฮ้ย โอ้โห อ่าอ่าเดลอ่ะเก็บอันนี้ไว้ที อ่า เดล โยนมาเลยโยนมาเลยไม่มีใครเก็บหรอก แถวเนี้ย อ่า อันนี้รู้ว่างนี้รู้ว่างไป โหย strength สามบ้าหรือเปล่าถ้าเป็น Dex นี่ฮาเลยนะ ปึ๊บ strength น่าจะมันใช้ได้นะ strength สามมันใช้ได้ปะ เหมือนเหมือนเหมือน hunter ที่อัพ strength แล้วใช้ skill Soul Link อ่ะเนาะ โอ้โหแต่ โอ้โหขอ Dex หนึ่งเลย ขอ Dex หนึ่งเลยเก็บเก็บ strength สามเอาไว้บวกห้าเล่นเลย ขอ Dex หนึ่งเลยอ่ะ Dex เราไม่เอานะ Dex เราไม่เอา Dex เราไม่เอาไปเดี๋ยวเราเอา status สามเนี่ยไปบวกห้าเล่น เดี๋ยวเอาไปบวกห้าเล่นโอ้โห ป้าพ่อให้ โอ้โห AGI ถ้า AGI สามหรือว่า Dex สามมันยังรู้สึก เออมันยังรู้สึกว่าขายได้หน่อยพูดถึงอะ Dex หนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา Dex สามไปเลยถ้ามันจะมาอย่างเงี้ยเอาตรงเลย เออเย่กดเร็วไปเดี๋ยวไปกดผิดอัน ไป วี AGI สอง AGI สองโอเคไหม AGI สองเอาไปตีเล่นปะ เออเอาไปตีเล่นไปสองอัน มา มาขอ strength สามหน่อยขอ strength สามหน่อยสวย ไปเดี๋ยวขออนุญาตถอดของก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้า เกิดการตีผิด <laughs> เกิดการตีผิดเดี๋ยวจะร้องไห้เอานะเออ นะโมโอ้โหไอ้พวกนี้มันไม่ได้สำคัญหรอกผมว่ามัน มันไม่ได้ตรงสายอะเออไม่ต้องลุ้นหรอก ติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคอนเทนต์เล่นๆเดี๋ยว เอ็กซ์ สี่ เอ็ม เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไป เฮ้ย บวกหนึ่งเหรอกูตีอะไรผิดวะเนี่ย <laughs> เอ จี สองบวกหนึ่งแหก อะไรอ่ะทำไมดวงผมมัน ขี้ประติ๋วจังเลยอ่ะ strength สามบวกห้าไปมีใครซื้อไหม strength สามบวกห้าเนี่ย โอ้โหบวกสี่แหก เยี่ยม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โหดเกิน เอาจริงการทำของเซิร์ฟเวอร์เรานี่แม่งไม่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 ธรรมดานะ อืมหลายคนบอกซื้อได้ซื้อเถอะ หลายคนบอกซื้อได้ซื้อเถอะ มาไม่เป็นไรครับ ต่อด้วยการ off เป่าพึ่งนะ off ให้มันเป็น drop สาม หา drop สามแล้วกัน อ่า ทีละสามแสน ไปครับ อี พี หนึ่งเรียบร้อย เปลี่ยนจาก drop สองเขากลายเป็น ไม่มี off <laughs> นี่ไง drop สามไปเลยละกัน โอเค ถือว่ายังได้อะไรกลับมาหน่อยนะ <laughs> ถือว่ายังได้อะไรกลับมาหน่อย โอเค คือไทยเนี่ย ผมหาซื้อแล้วมันไม่มีไง แล้วผมไปล่ามาสองกรัมได้แค่เจ็ดตัวเนาะ ก็อย่างที่เห็นได้แค่ status สามใช่ไหม strength สามก็ถือว่า ถือว่าออกเร็วนะ status สามออกเร็ว แต่แค่มัน ไม่ตรงสายเรา ถ้าสมมุติว่าแบบมันออก AGI มาหรือ Dex มาอะไรอย่างเงี้ย หรือ INT ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ มันยังแบบพอได้ใช้ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ คอนเทนต์เนาะ สนุกสนุกกันไป โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันครับ ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามมาด้วยแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ โอเคไปละ